ป่าชุมชนบ้านโคกพลวงตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโคนหิน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ป่าชุมชนบ้านโคกพลวง มีพื้นที่ปลูกป่าในโครงการ Care the Wild Plant and Protect จำนวน สิบ ไร่ นำโดยตลาดหลักทรัพย์ แกนนำที่เชื่อมโยงระดมทุนจากภาคธุรกิจ ในภาคเอกชน บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มายาวนานกว่า สามสิบ ปี ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมสนับสนุนในการปลูกป่าชุมชน โดยพื้นฐานบริษัทได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เป็นอันดับต้นๆ โดยคำนึงถึงหลักธรรมาภิบาล หลักการเติบโตอย่างยั่งยืน มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด และมีแผนบรรเทาลดการสะท้อนก๊าซเรือนกระจก สู่เป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปี
ประทับใจในความมุ่งมั่นของทุกคนนะครับเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่พอรวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้โลกเราเนี่ยดีขึ้นน่าอยู่ขึ้นนะครับยินดีมากๆเลยที่ทุกคนมาร่วมกันนะครับทั้งซัพพลายเออร์ทั้งทางสื่อมวลชนทั้งพนักงานของศุภาลัยเองนะครับแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์กรมป่าไม้รวมกับชุมชนบ้านโคกพลวงเนี่ยทุกคนมาร่วมกันเพื่อจะสร้างผืนป่าผืนนี้นะครับเป็นประมาณสิบไร่เราจะปลูกต้นไม้ สองพัน ต้นนะครับซึ่งก็หวังว่าจะเป็นป่าชุมชนที่ยั่งยืนแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมในบริเวณนี้ให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับเช่นเดียวกับทุกบริษัทนะครับเราคิดว่าการเติบโตทางธุรกิจเนี่ยก็ต้องเติบโตได้อย่างยั่งยืนซึ่งจะเติบโตได้ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับตอนนี้โลกเรามีปัญหาโลกร้อนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆจุดหนึ่งซึ่งเราคิดว่าถ้าทุกบริษัทในประเทศไทยในโลกร่วมกันทำเนี่ยเราก็จะได้โลกที่น่าอยู่ขึ้นภาวะโลกร้อนก็อาจจะบรรเทาลงไปได้ก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมมือกันในสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ
ด้วยศักยภาพของผู้นำและสมาชิกชาวชุมชนบ้านโคกพลวงที่เข้มแข็ง ได้รวมตัวกันต่อสู้ทวงคืนพื้นที่กับนายทุนที่เข้ามาบุกรุกพื้นที่ทำป่าเพื่อทำการเกษตร จนสามารถผลักดันนายทุนเหล่านั้นให้ออกจากพื้นที่ได้ และได้ตัดสินใจที่จะจัดตั้งป่าชุมชนร่วมกับกรมป่าไม้ เพื่อที่จะร่วมกันจัดการบริหารป่าแปลงนี้ให้เกิดความยั่งยืนและอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
ทุกๆท่านได้เห็นพื้นที่ป่าบ้านโคกพลวงไหมคะ พื้นที่ป่าชุมชนแห่งนี้มีศักยภาพมากนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะได้ยึดคืนพื้นที่นี้มาจากนายทุนและนำมาทำประกาศเป็นป่าชุมชน บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ให้เข้ามาสนับสนุนการปลูกป่าของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นคนอยู่กับป่า เป็นคนที่รักป่า จะเป็นมรดกที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานของพี่น้องประชาชนชาวไทยกันต่อไปค่ะ สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้นะคะ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีโครงการป่าชุมชนที่จัดขึ้นแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบแปด ไร่ ซึ่งชุมชนบ้านโคกพลวงก็เป็นหนึ่งในนั้น ลักษณะผืนป่าเป็นป่าเบญจพรรณ พื้นที่มีความโปร่ง จากการสนับสนุนทุกภาคส่วน จิตอาสาศุภาลัยสร้างดี พันธมิตรแคร์เดอะไวล์ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ และชาวชุมชนบ้านโคกพลวง ได้ร่วมกันปลูกป่า หนึ่งร้อย ต้น หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืน
ขอขอบคุณนะครับบริษัทศุภาลัยและตลาดหลักทรัพย์นะครับในโครงการแคร์เดอะไวล์ที่ได้มาสนับสนุนชุมชนนะครับร่วมปลูกป่ากับชุมชนนะครับชุมชนนะครับมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งในการมีพื้นป่านะครับที่เป็นห่วงโซ่อาหารให้กับชุมชนนะครับให้ชุมชนได้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมนะครับชุมชนขอสัญญาว่าจะดูแลต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกวันนี้ให้เติบโตนะครับเป็นป่าที่มีความสมบูรณ์ในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ
ศุภาลัยเชื่อเสมอว่าการรับผิดชอบต่อสังคมสร้างคุณค่าที่ดีให้เกิดในสังคม รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สามารถต่อยอดให้โลกของเราน่าอยู่ได้ ศุภาลัยสร้างดี